สวัสดีทุกท่านนะคะ มุ้ยนะคะ จากเพจซื้อขายที่ดินจังหวัดอุดรธานีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับอาณาจักรบ้านสวนนะคะ บนเนื้อที่ เก้า ไร่กว่านะคะ โดยบ้านสวนที่นี้นะคะ แห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านสูงแคนนะคะ ตำบลหมูม่น อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะคะ การเดินทางนะคะจะจะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ ตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ สามารถวิ่งตรงมาจากสี่แยกบ้านเลื่อมนะคะ มาจนถึงบ้านสวนแห่งนี้นะคะระยะทางรวมอยู่ที่ แปดจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยค่ะ วันนี้นะคะมุ้ยจะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ บ้านสวนนะคะ ที่ที่เราจะให้ทั้งหมดนะคะ เนี่ยก็จะมีบ้านสวนหนึ่งหลังนะคะ หลังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นบ้านขนาดสามห้องนอนนะคะสองห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องครัวที่ต่อเติมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมุ้ยจะขึ้นภาพให้ชมกันนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็คือตกแต่งทางเข้าเรียบร้อยนะคะ ด้วยต้นต้นปาล์มนะคะ ต้นปาล์ม นะคะ แบบนี้ มีการดูแลพื้นที่นะคะ รักษาพื้นที่อย่างดีเลยนะคะ สังเกตได้ว่าเนี่ยนะคะ จะมีการตัดหญ้าดูแลเป็นอย่างดี นะคะ ตรงฝั่งนี้จะเป็น นาข้าวนะคะ บ้านสวนของเราจะมีนาข้าวให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิเดี๋ยวมาชมกัน นี่ค่ะ เป็นไงคะสวยไหมคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ลมเย็นแบบพัดมา ขนาดแดดเปรี้ยงๆนะคะ แต่เราไม่รู้สึกเลยนะคะ ว่ามันร้อนนะคะ แล้วก็มีแซมด้วยต้นไผ่ด้วย สวยมากเลย ที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้เนี่ย จะเป็นรั้วคอนกรีตนะคะ ล้อมรอบพื้นที่หมดแล้วนะคะ ทั้งเนื้อที่เก้าไร่กว่านี้เลยนะคะ ล้อมรอบหมดเลยก็คือแบบเรียกได้ว่าครบนะคะ ครบ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศส่วนอื่นกันต่อนะคะ บ้านสวนแห่งนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยสระนะคะ ที่ทำการขุดขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ พร้อมกับแพ <laughs> พร้อมกับค่ะพร้อมกับแพนะคะแพ แพกลางน้ำเนี่ยนะคะทำไว้ให้สำหรับท่านที่มาพักผ่อนนะคะ ก็ได้นั่งเล่นพักผ่อนในวันหยุดได้เลยนะคะ แล้วก็มีปลานะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ปลานิลปลาช่อนปลาดุกนะคะ ปลาสวายมาหมดนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเนินนะคะ เนินกลางน้ำ ที่ รังสรรค์ไว้นะคะ สวยมากๆ เนี่ยค่ะ รอบๆสระนะคะ ก็จะมีผลไม้นะคะ เป็นไม้สวนพวกมะม่วงขนุนนะคะลำไย นะคะ ต่างๆมะพร้าวนะคะมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวต้นเตี้ย เนี่ยค่ะบรรยากาศดีมาก พร้อมกันกับฝั่งนี้นะคะ จะเป็นสวนลำไยนะคะ ที่
สวนมะนาวค่ะ
อ๋อสวนมะนาวค่ะพูดผิด <laughs> ที่เราทำไว้นะคะ ที่ที่เจ้าของเขาทำไว้ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว ลูกดกทุกต้นนะคะ น้ำเยอะนี่นะคะ นี่ นี่นี่นะคะ นี่ นะคะ เริ่มติด ผลแล้วนะคะมะพร้าวน้ำหอม อายุเขาก็น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ เริ่มให้ลูกละ ปกติมะพร้าวน้ำหอมก็จะประมาณ สามถึงสี่ ปีนะคะ ก็จะให้ผลผลิต เนี่ยค่ะ
มะม่วง
มะม่วงนะคะมะม่วงก็จะเป็นต้นเตี้ย มีการตัดแต่งกิ่งอย่างดีเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาชมบรรยากาศรอบๆกันต่อนะคะ เนี่ยนะคะ ทางเจ้าของนะคะ จะทำเป็น ทางให้รถ อ่า วิ่งนะคะ วิ่งสามารถวิ่งได้อ้อมรอบที่แปลงนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่แปลงนี้เขาจะ ลักษณะรูปร่างของแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ สวยสวยเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นหญ้านะคะหญ้าหญ้าที่ปลูกไว้
ตะไคร้
ปลูกไว้เลี้ยงวัวนะคะ เป็นหญ้าพันธุ์หญ้าพันธุ์นะคะสำหรับเลี้ยงวัว
ไม่ใช่ตะไคร้เหรอ
นะคะ ไม่จ้ะเป็นหญ้าพันธุ์ เนี่ยค่ะสำหรับเลี้ยงวัว นี่ค่ะบรรยากาศรอบๆ อันนี้จะเป็นต้นมะเฟืองนะคะ ให้ลูกแล้วเหมือนกัน
มีมะละกอด้วยค่ะ
นี่เลยสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะคะ แอดมินก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ เพิ่งเคยเห็นต้นต้นนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ
อ้า
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังจะสุกตามๆกันมา ดกมากเลย
อ๋อเยอะนะ
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็พามาชมนะคะ อาณาจักรบ้านสวนบนเนื้อที่ เก้า ไร่กว่านะคะ อีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็น่าซื้อน่ามีไว้ในครอบครองมากๆเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ inbox สอบถามเข้ามาที่เพจของเราได้เลยนะคะ หรือว่าโทรโทรมาได้ตามเบอร์ที่มุ้ยทิ้งไว้ให้เลยก็ได้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟัง สวัสดีค่ะ